สนับสนุนโดย บ้านฟ้าปิยรมย์เลคแกรนเด ทางด่วนวงแหวนลำลูกกา บ้านหรูริมทะเลสาบบนทำเลแห่งอนาคต เริ่ม 4.5 ล้านบาท โทร 02 987 9380-3
ลัทธิหยูเป็นลัทธิที่มีความสำคัญกับชาวจีนมาก และมีอิทธิพลต่อชาวจีนทั้งหมดเลยนะคะ เพราะว่าลัทธิหยูซึ่งมีขงจื๊อเป็นผู้นำหรือเป็นผู้ก่อตั้ง เป็นลัทธิที่เกี่ยวพันกับความสัมพันธ์ระหว่างบุคคลต่อบุคคล เป็นการเคารพบุพการี และระลึกถึงคุณผู้ที่มีพระคุณต่อตน ไม่มีการทรยศหักหลัง เน้นในคุณธรรมของผู้ที่เป็นมิตรกันเน้นในคุณธรรมของการปฏิบัติตนในสิ่งที่ถูกต้อง เน้นปรัชญาในการพัฒนาตนเองให้ดียิ่งขึ้นไป เป็นเรื่องของบุคคลต่อบุคคล ดังนั้นจึงฝังอยู่กับชาวจีนมาเป็นเวลาช้านาน นับเป็นเวลาเกือบ 3,000 ปีทีเดียวค่ะ สิ่งเหล่านี้แม้ว่าจะแตกต่างกันโดยสถานที่พื้นที่หรือวัฒนธรรมบางประการ แต่ในความรู้สึกนึกคิดหรือประเพณีนี้ไม่แตกต่างกันเลย และยังมีผลจนถึงปัจจุบัน นับว่าลัทธิหยูเป็นลัทธิที่มีความสำคัญอย่างยิ่งของชาวจีนที่ฝังลึกเข้าไปในสายเลือด เพราะเป็นเรื่องราวของความสัมพันธ์ระหว่างบุคคลนั่นเอง รองลงมาได้แก่ลัทธิเต๋า ซึ่งเน้นในเรื่องของธรรมชาติ ชาวจีนนั้นอยู่กับธรรมชาติ จะทุกข์จะสุข หรือว่าจะได้สมหวังหรือไม่สมหวังอย่างไร ก็เชื่อว่ามาจากเรื่องการดลบันดาลของเทวดาทั้งสิ้น ดังนั้นลัทธิเต๋าจึงเกี่ยวพันกับคุณงามความดี กฎแห่งกรรม ซึ่งสอดคล้องกับพุทธศาสนา ซึ่งเข้ามาในภายหลัง เรื่องราวของลัทธิเต๋ามีมากว่า 3,000 ปี ทั้งนี้สำหรับลัทธิเต๋าเล่าจื้อถือเป็นปรมาจารย์ เล่าจื้อเมื่อเอ่ยถึงว่าคนทำความดีแล้วก็จะได้เป็นเทพ ดังนั้นในแต่ละแห่งจึงเน้นนอกเหนือจากคุณธรรมที่กงจื้อสอนแล้ว ยังหมายถึงว่าในโลกหน้าก็จะได้เป็นเทพเป็นเซียนอีกด้วย เรื่องราวของคนจีนจึงผูกพันอย่างยิ่งกับหลักคำสอนดั้งเดิม รวมทั้งคำสอนที่เกี่ยวพันกับเทพเซียน ซึ่งในแต่ละท้องถิ่นก็จะลึกถึงคุณของเทพเซียนเหล่านั้น ที่ใดมีการกสิกรรมมาก ก็จะนับถือเทพเจ้าดิน ฟ้า ลม ฝน ที่ใดมีอาชีพที่เกี่ยวพันกับการทอผ้า ก็จะมีเทพเจ้าแห่งการทอผ้า ที่ใดที่เกี่ยวพันกับเทพเซียนฟ้าดลบันดาล ถึงความดีความชั่ว หรือกฎแห่งกรรม หรือในการทำศึกหรือทรราช ก็จะบูชาเทพเจ้าที่เรียกว่าเง็กเซียนฮ่องเต้ ถ้าเปรียบเทียบนะคะ เง็กเซียน ทรงสีเขียว มีเจ้าแม่ซีหวังหมู่ เรื่องราวของเง็กเซียนก็จะคล้ายๆกับเรื่องราวของพระอินทร์ เรื่องราวของจูปิเตอร์ ซึ่งมีความเกี่ยวพันกับมนุษย์ เกี่ยวกับทุกสุขของประชาชน ดังนั้นสิ่งเหล่านี้ฝังอยู่ในจิตใจของชาวจีน ในทุกถิ่น ในทุกแคว้น แม้ว่าในแต่ละท้องถิ่นจะมีความเชื่อที่แตกต่างกัน แต่ท้ายที่สุดแล้ว สิ่งที่มีอิทธิพลที่สำคัญที่สุด ดังที่กล่าวมาแล้ว คือความสัมพันธ์ระหว่างบุคคลต่อบุคคล ที่ทำให้สังคมนั้นอยู่ร่วมกันอย่างเป็นสุข ความเชื่อในเรื่องกฎแห่งกรรม การช่วยเหลือซึ่งกันและกัน อย่างมีเมตตาของลัทธิเต๋าดั้งเดิม และพุทธศาสนาที่เข้ามาไม่ขัดต่อประเพณีและลัทธิที่มีอยู่ดั้งเดิมค่ะ